ต่อไปก็เป็นพัดลมสองตัวด้านหลังนะครับใช้ไฟจากหม้อแปลงนะครับขดนี้เป็นขดสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็มา เริ่มนะครับจากพัดลมตัวหน้าผมใช้พัดลมจาก จากเมนบอร์ดนะครับ จะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเราต่อปลั๊กกับต่อ terminal นะครับ ต่อไปก็เป็นสาย วี เอฟ บี นะครับหรือสายป้อนกลับนะครับ สายป้อนกลับของบอร์ดนะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับสีม่วงกับน้ำเงินนะครับ เออ ต่อไปก็เป็นพัดลมสองตัวด้านหลังนะครับที่ดูดอากาศออกนะครับ เราใช้ไฟจากหม้อแปลงนะครับขดนี้เป็นขดสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ผมก็เอามาผ่านไดโอดนะครับกับ capacitor กรองกระแสนะครับ capacitor ผมใช้หนึ่งร้อยไมโครนะครับ สามสิบห้าโวลต์นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเบรกเกอร์ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายแบตเตอรี่นะครับ ในชุดนะครับก็จะมี ล็อกเบรกเกอร์นะครับจะเป็นเบรกเกอร์ หนึ่ง พี นะครับใส่ได้ตั้งแต่ร้อยแอมป์นะครับจนถึงสองร้อยห้าสิบแอมป์นะครับ ล็อก หนึ่ง พี เป็นตัว ตัวใหญ่นะครับ เบรกเกอร์ผมก็จะตัดฝั่งแบตเตอรี่ฝั่งลบนะครับ เราก็ใช้วิธีวัดเอานะครับ ก็จะใช้ขนาดนี้นะครับ ความยาวของสายนะครับ ผมก็จะเผื่อ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเราเอาสายต่อออกมาประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็เข้าหางปลานะครับ ก็ คลิปนี้การประกอบอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับหรือสงสัยนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ